Yo, I said yeah, motherfucker. สิ่งที่ปรารถนา ฉันก็แค่ได้เธอมา ครอบครองไว้ชั่วฟ้าดินสลาย สิ่งที่ปรารถนา ฉันก็แค่ได้เธอมา ครอบครองไว้ชั่วฟ้าดินสลาย เรื่องที่ปวดหัวจะไปคิดมันทำไม จะคิดอะไรก็ปล่อยให้มันเป็นไป ถ้ายังคงเร่งไปสักวันจะต้องถึงเส้นชัย แต่ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ ขอเซ็นไว้ก่อนจะได้ไหม เพราะยังคงเดินต่อไป ถึงแม้ตอนนี้จะเลือดไหล ทุกคนจะมีบ้านและรถให้เลือกใช้ และให้ทุกคนในครอบครัวสบาย ก่อนที่พี่คนนี้นั้นมันจะตาย เพราะแค่มันคุยกับหนูยังเป็นกระวนกระวาย เราสนใจทำไมกับคนภายนอกที่มันไม่เข้าใจ ถึงแม้จะมีบางครั้งที่เศร้าใจ แต่พี่ก็ขอให้หนูจงสู้เข้าไว้ จนกว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันได้ไหม ถึงแม้ตอนนี้พี่จะยังไม่มีตังค์มากมายให้ใช้ แต่มันก็เป็นทั้งหมดที่พี่มีนะ ที่ให้ไว้ โอ้ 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 สิ่งที่ปรารถนา ฉันก็แค่ได้เธอมา ครอบครองไว้ชั่วฟ้าดิน